โอ้สุวิพัฒน์ครับตอนนี้อยู่ไหนครับสุวิพัฒน์
อยู่ซัปโปโรซัปโปโรฮอกไกโดครับ
โอ้โหข้างหลังคืออะไรครับสุวิพัฒน์
คือศาลากลางจังหวัดฮอกไกโดครับ
โอ้โหเป็นไงครับ
สวยงามมากครับแต่ว่าก็หนาวมากครับ
สวยงามฮะโอ้โห หนาวมากอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับวันนี้
ประมาณลบหนึ่งองศาครับวันนี้
ลบหนึ่งองศาครับครับ ว้าวแจ็คครับ
ครับครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ศาลา
ศาลากลางครับจังหวัดฮอกไกโดครับ
โอ้โห อากาศเป็นไงครับอากาศ
หนาวเย็นครับหนาวเย็น
หนาวเย็นนี่ที่ตกนี่คือ
แบบทุนด้า
ไม่ใช่รังแคใครนะครับหิมะครับ หิมะ อ้าว เฮ้ยแขกหายเอาโจได้โจเอา
ครับผม
โอ้โห
ตอนนี้ถ้าจะให้บอกนี่ผมรู้สึกคำเดียวเลยครับ
ครับว่าคิมูชิมากแล้วโอ้ย นะครับข้างหลังคือน้องเบสและพี่เจนครับ โอ้โหตอนนี้เรากำลังเดินผ่าดงหิมะ
ใช่ครับพายุหิมะครับ
หิมะครับซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะให้เราแต่งรองเท้าอย่างนี้มาลุยหิมะกัน ทำไม นะครับโอ้ ก็เป็นตึกที่สวยงามครับไล่ล้อมไปด้วยหมู่มวลตึกละฟ้าครับ และนั่นก็เป็นรู้สึกเราจะเรียกว่าฮอกไกโดทาวเวอร์ครับ
ให้คนหายแบบที่โคดักบอลไปดูวะ
แล้วก็
ไม่เคย
เรากำลังฝ่าดงหิมะเพื่อขึ้นรถใช่ไหมครับสุริพัฒน์
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
อ่ามีคนอยากถ่ายรูปครับ อ่าน้องเบสครับน้องเบสโอ้
ก็หิมะกำลังตกนะครับช่วงนี้อากาศหนาวเย็นมากครับ
ตอนนี้ยิ่งกว่า Winter Festival นะครับดูจากการแต่งตัวของทุกคนได้ครับ รวมทั้งผมเองด้วยครับนี่ครับโอ้โห
ห้านะว่าอบอุ่นที
เป็น
สวัสดีครับ
เดียวนะครับ
ชุดที่โคตรหล่อเลยครับแต่ว่าไม่เหมาะกับการเดินกับหิมะมากเลยครับ
ครับเออเราต้องรีบไปแล้วนะครับเขากำลังขึ้นรถแล้ว
นี่ครับเราครับอ่าครับรีบไปครับทุกคนรอครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย